เมื่อกล่าวถึงคำสอนที่ดุดัน เด็ดเดี่ยว และตรงไปตรงมาที่สุดในการรบกับกิเลสภายในใจ ชื่อของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาดย่อมเป็นที่ประจักษ์ สำหรับหลวงตาแล้ว กามราคะ หรือความกำหนัดยินดีนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงกิเลสตัวหนึ่ง แต่เป็นพญามาร เป็นข้าศึกหมายเลขหนึ่ง และเป็นหัวใจของวัฏสงสาร ท่านเคยกล่าวไว้อย่างหนักแน่นว่า กองทุกข์ทั้งหลายมารวมอยู่ที่กามกิเลส เพราะมันคือเชื้อที่สร้างภพสร้างชาติ มันคือไฟที่เผาใจให้ร้อนรุ่ม และมันคือรากเหง้าที่นำมาซึ่งความทุกข์ทั้งปวง แล้วเราจะดับไฟกองนี้ได้อย่างไร หลวงตาได้มอบยุทธศาสตร์การรบที่ชัดเจนไว้ 3 ขั้นตอน ขั้นแรก สร้างฐานที่มั่นด้วยศีล ศีลเปรียบเสมือนปราการด่านแรก เป็นการควบคุมการกระทำทางกายและวาจาที่หยาบโลน เพื่อป้องกันไม่ให้เราเติมเชื้อไฟใหม่เข้าไป และเป็นพื้นฐานสำคัญเพื่อให้จิตใจพร้อมที่จะต่อสู้ในขั้นต่อไป ขั้นที่ 2 สร้างกำลังสมาธิให้แข็งแกร่ง หลวงตาย้ำเสมอว่า การจะรบกับศัตรูที่ร้ายกาจจิตต้องมีกำลังเสียก่อน ซึ่งกำลังของจิตก็ได้มาจากการทำสมาธิภาวนาอย่างจริงจัง เช่นการบริกรรมพุทโธ จนจิตสงบนิ่ง ตั้งมั่น และส่งพลัง จิตที่มีสมาธิก็เปรียบเสมือนนักรบที่มีร่างกายแข็งแรง พร้อมที่จะเข้าสมรภูมิ และขั้นที่ 3 เข้าประหัตประหารด้วยสติปัญญา เมื่อจิตมีกำลังแล้วก็ถึงเวลานำอาวุธคือปัญญาเข้าโจมตีกิเลสโดยตรง อาวุธหลักที่ท่านย้ำหนักหนาคือ อสุภกรรมฐาน นั่นคือการใช้ปัญญาพิจารณาร่างกายของตนเองและผู้อื่นอย่างตรงไปตรงมา ให้เห็นตามความเป็นจริง ว่ามันเป็นเพียงหนังหุ้มขี้ เป็นที่รวมของสิ่งปฏิกูลโสโครก ไม่ว่าจะเป็นผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ที่รอวันเปื่อยเน่าสลายกลายเป็นดินในที่สุด เมื่อพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจิตยอมรับความจริงนี้ ภาพลวงตาของความสวยงามที่กามราคะสร้างขึ้น ก็จะถูกทำลายลง หลวงตาสอนให้เราสู้แบบนักรบ ท่านใช้คำว่าฟัดกันให้เต็มเหนียว คือเมื่อกิเลสเกิดขึ้น ต้องเอาสติปัญญาเข้าสู้ทันที พิจารณาให้ถึงรากถึงโคนจนมันแตกสลายไป